สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวแนะนำ ตัว ของแต่งนะครับของตัว Extra Cab นี้นะครับ หรือว่า 4Runner นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันนี้เนี่ย ที่ใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นกันชนหน้านะครับ แล้วก็จะมีกันชนหลังนะครับ แล้วก็จะมีวินช์ มินินะครับขนาดมินิ ของ Warn นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ RC4 หมดเลยนะครับ ก็ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกว่าวิธีที่จะใส่ ตัวกันชนหน้านะครับกันชนก็จะเป็น รหัสนะครับ S1904 ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกันชนสำหรับตัว Toyota 4Runner หรือว่า Extra Cab นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับ กันชนหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือกันชนหน้ากับกันชนหลังเนี่ยลักษณะคล้ายกันนะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นรูๆแบบนี้นะครับซึ่งข้างหน้าก็มีนะครับเป็นรูๆมันก็จะรับกันนะครับหน้าหลัง แล้วก็ที่จะต้องใช้เพิ่มก็จะมีตัวขายึดกันชนหลังด้วยนะครับ รหัส S0004 นะครับ กันชนหลังก็รหัส S1827 นะครับอันนี้ ตัวกันชนหลัง S1827 ก็ อันดับแรกเลยก็คือเวลาตัว Toyota Extra Cab ตัวนี้เนี่ยเวลามาเนี่ยก็จะมาพร้อมกันชนหน้านี้นะครับตัวนี้ ซึ่งมันก็จะติดอยู่ ข้างล่างนะครับเวลาเราจะแกะเนี่ยเวลาเราจะใส่ตัวกันชนนี้เนี่ยเราก็ต้องแกะกันชน ส่วนล่างนี้ออกนะครับซึ่ง ตัวกันชนเนี่ยก็จะยึดติดอยู่กับกระจังหน้านะครับเราก็ต้องพลิกรถมานะครับตัวก็บอดี้แล้วก็มาไขน็อตออกนะครับ อันนี้จะให้ดูนะว่ามันจะต้องไขกี่ตัวยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Extra Cab นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ RC4 เป็นรถพร้อมเล่นนะครับ ก็มี ไฟมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี เดินสายไฟมาให้แล้วมีหลอดไฟนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ ก็ เดี๋ยวจะพามาดูตัวนี้ก่อน ตัว กันชนหน้าครับมันชนหน้าที่เป็นชิ้นนี้นะครับ เนี่ยปกติมันจะมีชิ้นนี้อยู่ครับ เป็นกันชนแล้วก็จะมีไฟติดมาอย่างนี้เลย นี่เป็นเซตของมันครับ นี่เป็นแบบนี้เต็มๆนะครับถ้าเกิดเราจะใส่ตัวกันชนอันนี้เนี่ยเราก็ต้อง ถอดตรงนี้ออกนะครับซึ่งก็จะมีน็อต กี่ตัวบ้างก็คือ ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ติดอยู่กับตัว กันชนนี่อีก2ตัว ที่เป็นตัวตรงนี้นะครับเล็กๆหัวมุมเนี่ยมีตรงนี้มีทั้งหมด4ตัวนะครับ2ตัว2ตัวข้างละ2ตัวนะเล็ก ใช้ ไขควง M 1.5 ไขนะครับ ปึ๊บแล้วก็ มันถึงกระจังมันถึงจะเพเยอออกมานะครับแล้วเราก็ เอาตัวน็อตเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยไขออกได้นะครับไม่งั้นมันไม่ออกนะ แล้วก็ พอเสร็จออกมาปุ๊บเนี่ยตัวไฟเนี่ยมันก็จะมีไฟเหลืออยู่2ดวงไฟสีเหลืองซึ่งปกติเนี่ยก็จะเสียบอยู่กับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเทป มา แปะซ่อนไว้ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แปะนะครับ อันนี้ก็ตัว body ก็ผ่านไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกระจังหน้าก็จะเหลือแบบนี้นะครับด้านหน้า แล้วก็สำหรับตัว กันชนครับก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะกันชนซึ่ง อันนี้เนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยด้วยการที่เราถอดตัวชิ้นลิ้นข้างล่างเนี่ยออกไปเนี่ยกันชนล่างเนี่ย เวลามองไปเนี่ยมันก็จะเห็นตัว servo นะครับแล้วก็มอเตอร์เห็นชัดเลยนะครับ นี่เจ้าของก็เลยอยากจะให้ใส่ตัว winch นะครับแล้วก็ซึ่งเราก็ใส่ตัว winch mini เข้าไปนะครับตรงนี้ มองเข้าไปปุ๊บมันก็จะสวยนะเพราะว่าเห็น winch นะครับแล้วก็ มันก็จะไม่เห็นพวกมอเตอร์อะไรชัดมากนะครับก็พลางได้เป็นบางส่วนนะครับสำหรับตัว กันชนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อขานะครับเพราะว่าเอาเสียบกับตัวแชสซีได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ ใส่น็อต2ตัวนะครับซึ่งน็อตเขาไม่มีมาให้นะครับน็อตเราก็ต้องหาเอาเองนะ M ขนาด M3 นะครับอาจจะยาวสักประมาณ1เซนนะครับหรือว่า 0.7 0.8 อะไรก็ใส่ได้นะครับเป็นจะใส่ข้างๆนี้นะครับยึดตัวกันชนไว้นะครับแล้วก็ winch นะครับที่เราใส่ก็เป็นขนาดมินินะครับตัวนี้ เป็น mini Warn ซึ่งเวลาใส่เนี่ยปกติเนี่ย winch เนี่ยจะมีถาดนะครับ ถาด winch ซึ่งถ้าเกิดจะใส่กับรุ่นนี้ผมก็ต้องแกะออกนะครับ เนี่ยถาด winch เป็นแบบนี้ครับ ต้องแกะออกเพราะว่า ไม่งั้นถ้าเกิดว่าไม่แกะเนี่ยตัวถาด winch เนี่ยมันจะมาดันกับตัวขอบข้างหน้านี้นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะวางได้พอดีนะครับอย่างนี้หนึ่งก็คืออันดับแรก สำหรับการใส่ winch กับตัวกันชนรุ่นนี้นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือต้องถอดถาดล่างออกนะครับสองก็คือเราต้องถอดตัวเขาเรียก fairlead ข้างหน้าเนี่ย ถอดออกจากตัว winch นะครับแล้วก็เอามา พอถอดเสร็จปุ๊บก็เอามาเกาะกับหน้ากันชนนะครับกันชนก็จะมีตัวรูใส่2รูนะครับ เข้ามาแปะด้านหน้านะครับแล้วก็ยึดน็อตข้างล่างนะครับยึดข้างล่าง4ตัวตรงนี้ นี่4ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ติดกับ ตัววินนะครับ ปกติจะเป็นมันจะเป็นยึดติดอยู่กับถาดนะแต่ว่าเราถาดออกปุ๊บแล้วเราก็เอาน็อตเนี่ยยิงผ่านกันชนนะครับแล้วก็ไปยึดติดกับวินได้เลยนะครับ ก็ใส่แล้วก็สวยนะครับสำหรับกันชนหน้าผ่านไปนะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะแล้วก็กันชนหลังนะครับกันชนหลังรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะใส่กันชนหลังเนี่ย เราก็ต้องซื้อตัวนี้ ตัวขายึดวินนะครับไอ้ขายึดกันชนนะครับขายึดกันชนก็คือรหัส Z-S0004 นะครับเป็นอลูนะครับเป็นอลูมิเนียม mount for tail fender 2นะครับตัวนี้ มันก็จะเป็นตัว ขายึดกันชนแบบหยักลงมานิดนึงนะครับ ซึ่งใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวกันชนก็จะอยู่ตัวตรงขอบ กระบะหลังพอดีนะครับแต่ว่า กันชนรุ่นนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมลองใส่ดูเนี่ยมันใส่แล้วมันจะพอดีกับตัวกระบะเลยนะครับซึ่ง มันไม่สวยนะครับถึงเราจะแบบว่าจะเอาแบบว่ารูที่ถอยออกมาเนี่ยเป็นรูที่ รูสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเสมอขอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อกันชนรุ่นนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปใส่กับตัวกระบะเนี่ยก็ มันจะพอดีนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็มานั่งดูก็สิ่งที่จะต้องทำสำหรับกันชนรุ่นนี้ถ้าเกิดใส่กับตัว body Extra Cab เนี่ยก็คือ น่าจะต้องไปตัดต่อนะครับตัดต่อตัวขาเนี่ยให้มันยาวขึ้นอีกสักเซนหนึ่งนะครับเพราะว่า กันชนมันควรจะปกป้อง body อยู่ด้านนอกนิดนึงนะอันนี้แบบว่ามันแบบ body มันอยู่ด้านบนพอดีอย่างนี้เลยมันซึ่งมันไม่สวยนะครับแล้วมันก็จะกัน body ได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กันชนรุ่นนี้เนี่ยถ้าจะซื้อไปใส่กับขารุ่นนี้กับตัว Body Extra Cab เนี่ย ก็จะต้อง ต่อนะครับก็คือน่าจะไปตัดต่อนะครับเดี๋ยวไปหาโรงกลึงทำนะตัดต่อให้มันมาพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองใส่ให้ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันพอดีแบบไหนนะครับซึ่งมันไม่สวยนะครับ ก็นี่นะครับเวลาเราใส่ตัวกันชนหลังเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย มันจะพอดีเลยครับ ซึ่ง มันควรจะผมว่ามันควรจะถอยออกมาด้านนอกนิดนึงนะครับ มันถึงจะสวยแล้วก็ตัวปกป้อง body ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกันชนรุ่นนี้ก็ ควรจะต้อง อันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องไปหาโรงกลึงนะครับ ไป ทำให้มันยืดออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบนี้ มีวินด้วยนะครับ แล้วก็มันก็จะมองเข้าไปก็จะไม่เห็นมอเตอร์กับไม่เห็นตัว servo นะครับ ก็เป็นกันชนหน้าที่ใส่แบบแล้วมันแบบดูไม่เยอะมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถที่จะปกป้อง ตัว body เราได้นะครับ ก็ดูแล้วก็แบบก็เป็นรถแต่งนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเดิมๆนะแต่เกิดว่าเราวันไหนที่เราอยากจะเล่นแบบเดิมๆเราก็อาจจะเราก็ถอดกันชนได้นะครับแล้วก็ใส่ตัว ฝาไอ้ตัวกันชนปกติสีดำของมันเนี่ยแล้วมันก็จะมีลิ้นด้วยนะครับ ตามรูปแบบเดิมๆนะครับก็ นี้ก็เอามาแชร์เป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้กันชนรุ่นนี้นะครับกันชนหลังนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ ก็ ตัวเว็บไซต์เนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดที่แปลเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะ สอบถามสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ลอง add ไลน์นะครับไลน์ก็ HD Alien นะครับหรือว่าสอบถามมาใน inbox ในเพจ Facebook นะครับก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งรูปนะครับแล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมในแชทต่อนะครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ